ลูกบอล
ไปส่งตัวไม่ได้
รั่วเลย
กูเอะใจตั้งแต่ถอดแว่นแล้วเหยียบกระมัง
เปิดยังหลอนแน่เปิดยังหลอนแน่เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับเฮีย
อ่ะทุกคนครับนี่ครับหลอนแน่แม่เย่ นะครับ
อ๋อ TikTok มันโดนควันธูปไว้พี่
ใช่เหรอ
มันเห็นเป็นบุหรี่
โดนควันเฉย
เหรอ
เออข้อหามัน
หลอนแน่แม่เย่ทุกคนครับตอนนี้เปิดไลฟ์
น่ากลัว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 
TikTok แล้วไม่ใช่ TikTok ไอ้เหี้ยเปิดไลฟ์ Facebook นะฮะไลฟ์เพจแล้ว เดี๋ยวก่อนนิ่งๆก่อนตอนนี้ครับนี่หน้าแบบนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หลอนแน่แม่เย่
ไม่น่ากินเลย
แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ทุกคนครับหลอนแน่แม่เย่
โอ้เจ็บตัว
เจ็บตัว
แล้วตอนนี้เปิดไลฟ์แล้วนะฮะไปรับชมกันต่อได้ที่เพจนี้เลยครับหลอนแน่แม่900กว่าท่านนะตอนนี้จะย้ายไปที่เพจหลอนแน่แม่เย่เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเราจะทำอะไรกับข้างในบ้าง แล้วเราจะเจออะไรบ้างนะครับหลอนแน่แม่เย่ ไปทุกคนพร้อมกันนะครับขออนุญาตลงไลฟ์คนเป็นผีเจอกันที่หลอนแน่แม่เย่ เอาละว่า
เจ็บตัว ลง
เราอะ
ลงจริง
เราไม่ระวังนะ
ไอ้โคตรเจ็บ มันทรงตัวไม่อยู่มันไม่ได้แบบไปมันคือมันล้มมัน
เก็บได้ปะ
ฮะ
ได้ไหม
ได้
ไม่
แต่คือมันทรงตัวไม่อยู่
สวัสดีครับ
พอมันล้มมันได้ล้มมันล้มเลยอ่ะ
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ
เจ็บ
เก็บตรงไหน
เจ็บตูด
ไปต่อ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 
กระตุกไหมครับ มาแล้วหนึ่งแชร์ครับ หนึ่งแชร์ครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
โอ้ 3G ไม่เหลือ 3G
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ
หมุนติ้ว
ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับที่นี่อยู่กลางเกาะนะครับ โลใหม่ครับ ฮะ
แชร์ลงหน้าเพจให้หน่อย
โลใหม่ครับผม
3G เฉยเลย
สวัสดีครับ
สามที่เหรอแล้วเอาอะไร
เนี่ยแหละ
ได้
อันนี้แหละอันนี้แหละดีแล้ว
อันนี้ของใครของใคร
ของผม
ของพี่เป้หมายถึงของดี
ของ ผมเหรอ
3G
เอาใส่กล้อง
เฮียแชร์ลงหน้าเพจให้หน่อย
ใส่กล้องก่อนดิ
รอพลทหารพลทหารอะไร
โอ้โห
แป๊บนึงดิโอ้โหนี่เอาโลใหม่ก่อนเฮ้ย ใครโผล่มาจากตุ่มน้ำวะเฮ้ย
เอาแล้วไอ้สัตว์เดเมียน
มาถึงนี่เลยเหรอ
จังหวัดติดกัน
โอ้โหจังหวัดติดกันนะครับสวัสดีครับแชร์แล้วขอบคุณมากนะครับโยทิตา สวัสดีแชร์แล้วขอบคุณมากนะครับ อ่านไม่ออกขอประทานโทษด้วยนะครับ
มาแต่ขากล้อง
ทำไม
แต่ขากล้อง ให้แล้วนี่ไง
แหกเขาแล้วอ่ะ
ให้แล้วครับ ทุกคนครับ 400กว่าท่านนะเพจนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้เอามา
ตอนนี้ ทูบยังไม่หมด
ไลฟ์เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ไลฟ์
ตอนนี้ช่วยกันแชร์นิดนึง
เดือนละครั้ง
ปีละ4 ครั้ง
<laughs> ปีละ4 ครั้งโอ้
เปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ inbox สอบถามกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องน่าจะไลฟ์ ทุกอาทิตย์แล้วแหละเพราะว่า
แชร์แล้วแชร์แล้ว
ไม่มีจะ แล้วเรียบร้อย500กว่าท่านนะครับขอบคุณที่แชร์นะครับผมใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืม
ไปแล้วลุยต่อเลยเดี๋ยว FC เขาแชร์กันเอง
กดติดตาม นะฮะ
เดี๋ยว FC เขาแชร์กันเองไปลุยต่อต่อเนื่องจะได้ความมันมันจะได้ต่อเนื่อง
อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไลฟ์ทุกอาทิตย์แน่นอนครับผม แชร์แล้วด้วยขอบคุณครับคุณทิตินันนะครับขอบคุณมากๆเลยฮะใครที่เข้ามารับชมแล้วแชร์ได้รบกวนแชร์คนละ1แชร์ ผมแคปรูปคนห้อยขาไว้ส่งมาที่เพจได้เลยนะทั้งคนเป็นผีหรือว่าทุกๆช่องทางในเครือของเรานะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ที่ไหน
ลงกลุ่มให้ดูก็ได้ครับ
ลงกลุ่มได้นะฮะ <coughs> ไปเอาแล้วพร้อมหรือยังนะฮะตอนนี้มีคนเจ็บแล้ว1คนนะครับผมไม่รู้
เฮ้ย
อะไร
รองเท้ามันมีไงอ่ะ
มันอยู่แล้ว
มันอยู่ได้ไง
มันอยู่แล้ว
เบอร์อะไรรู้ได้ไงมาจากไหนผลิตที่ไหนบริษัทอะไรนำเข้าจากไหน
มึง ไม่ใช่ มึงถามว่าเบอร์อะไรมึงต้องถามบีว่าเบอร์
จูนก่อนแป๊บนึงจูน
<laughs> ตอนนี้กำลังนี่อยู่เจ็บตัวอยู่ตอนนี้
กล่อง error อยู่
ต้องปลุกกล่องใหม่
อ้าวขอคนละ1แชร์ครับตอนนี้นะครับอ่ะไม่ขอมากครับ
ไม่น่าบีไหวไหมน่าบีไหวไหมน่า
ไหวอยู่
โอเค
ไม่ขอมากนะครับนะเพจนี้ขอให้10แชร์ครับแล้วก็เดินเลยครับ
ถูกต้องครับถ้าเกินนะผมลงไลฟ์เลยนะ
ใช่
ถ้าเกินปุ๊บผมลงไลฟ์เลยนะ
ใช่
ทุกคนตอนนี้แชร์เท่าไหร่หรอบีดูพี่เลย
125
ฮะ
125
อย่าให้ถึง500แชร์ถึง500ผมปิดไลฟ์เลยนะ
ไปไปลุยต่อลุยต่อ
500 แชร์ผมลงไลฟ์จริงๆนะ
สมควรปาก
<laughs> ไอสัตว์ไม่เคยถึง300แล้วกู
ไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
แชร์25หัวกูจะปวด
125
ถ้า500แชร์นี่กูลงไลฟ์เลยนะกูไม่ชอบแชร์เยอะ ส่งไม่ไหว
ตื่นเต้น
กระตุกเหรออ่ะงั้นดีเราไม่เล่น
เป็นแง่ปกตินะครับ
มันเชื่อม
ใครเคาะประตูข้างใน
เปิดดิ
ล็อก
ล็อกแสดงว่าเขาไม่ให้เราเข้า
ใช่
อืม
ให้เราเข้าแค่ห้องเดียวด้วยให้ชิบหาย
ก็ห้องที่เขาเนี่ยบันเทิงเลยแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ย ว่าแล้วเขาทำไมเขาไม่อยู่วะจะรู้ไหมว่าเป็นอะไรยังไง
เนี่ย พอดวงจันทร์ตกดินใช่ป่ะเขาไปเลยอ่ะ
ดู
พระอาทิตย์ขึ้นน่ะ
อย่าลืมนะฮะนี่นะฮะ
อืม
89 98 19งวดหน้านะฮะถ้างวดหน้าไม่มาก็งวดต่อไปก็มาครับ มันต้องมาสักงวดหรอวะ
ไม่เข้านะ ตุ๊กตาอยู่ข้างหน้าห้องเต็มเลย
ทำไม
มึงก็เวอร์ไปไอ้สัตว์บีเตะไปเมื่อกี้
เตะบ้าอะไรอยู่เลี้ยงครบเลย
มีแค่หัวอยู่
เมื่อกี้เห็นมันเล่นกันด้วยพ่อแม่ลูก
มันใส่ถ่านเหรอ
ไม่ได้ใส่ถ่าน
ทำไมอุ้ยเอาแล้ว
โดน <laughs> อะไร
เอาแล้วใครจับวะ
ไม่มีนี่ไง
อะไรอะไรไม่มี
ไม่มีมึงอย่ามารั่วนะ
<laughs> ยืนมองอยู่
ผีฝรั่งแน่เลยเฮียเมื่อกี้มัน shake hand
เช็คแค่เนอะ
เออ
ลุยลุยลุยกระตุกกระตุกโอเคครับทุกคนครับนะฮะตอนนี้มันอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่าเพจนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรเลยนะหลายๆเพจก็ยังว่างอยู่นะฮะถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์ไงก็อาจจะดีกว่านี้หลายๆอย่างด้วยนะฮะ
ทำไมพูดไวครับคนนี้
โอ้โหกูว่าแล้ว
เอาพี่
นี่นะฮะ
แม่งเป็นกระเบื้องนี่เอง
ถูกต้อง ถ้ามันเป็นดินแดงมันจะเจ็บกว่านี้
ใช่ มันจะรู้ว่าเอาซ่า มันจะซีดเลยครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล my friend
ห้องน้ำผีขาวผ้า
อุ้ย
อะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่มี
ห้องน้ำผีขาวผ้า
อะไรวะห้องน้ำผีเขาภาพคืออะไร
ไม่รู้ว่า700กว่าท่านนะไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะแล้วก็สัมภเวสีจ้าสัมภเวสีจ๋าตุ๊กตาต่างๆนานา
เนี่ย พอไอ้หัวไอ้หาเนี่ยทำให้ลื่นหัวเนี่ย
เฟี้ยงดิเฟี้ยงดิ
ไม่ลื่นเนี่ย
เอาดิเฟี้ยงดิเฟี้ยงดิโมโหแทนดิเอาดิเหยียบย่าโอ้
อะไร
ยโอ้ยเฮียแม่ย้อย
อะไร อะไร
อะไรไม่ได้ย้อยอะไรวะ เป็นเหี้ยอะไรกับตะปูเนี่ยพี่ฮะ
อะไร
ตะปูมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ตรงชุดว่ะชุดขยับชุดขยับชุดขยับ นะ เนี่ย
ดูนะบี
นางกางเกงขาเดฟสีทองนะ
เลยโชว์หน่อยโชว์หน่อยวันนี้โชว์หน่อย
ใคร
ไหนๆก็ล้มแล้วไหนๆก็ล้มแล้วอย่าไปกลัว
ไม่ไหว ให้กู
เฮ้ย ทำไมเขาถึง ไม่กล้าอยู่ตอนกลางคืน
เอาสิวะ รู้แล้ว
ไหน ออกมาสิอ้าวเหี้ย พี่ก็อย่าเดินแรงดิ
เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเหี้ยเก่ากึกกาย เก่ากึกเลย
นานมาก
นับไปหยิบจับโมตัวหมดแล้วอ่ะ
มันสี่ทุ่มครึ่ง
โมตัวตัวเหลง
นาฬิกาตาย
มันสี่ทุ่ม18
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
เดินทางชุดแดงอย่าเจ้าแม่เลยอันนี้เจ้าแม่เลยผมเคยเห็นอยู่ในหนังเขาชอบใส่สีแดงนี่เป็นเจ้าแม่เลยนะนางร้ายแน่ ใจเย็น
ไอ้สัตว์ปากพลอยกันแล้วบอกนางร้าย
แชร์หน่อยนะครับ
โอ้ย
เพจแอดเบียร์นะทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยแชร์ให้ทีนะครับนะ
โอ้แสดงว่า เขาไม่กล้าเข้าห้องนี้หรือเปล่าวะหรือเขาไม่เข้ามาข้างหลังเลย เฮ้ย
รู้
เชี่ยอะไรเป็นพวงเลยอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
กระรอก หางกระรอก
เฮีย
อุ้ย
เนี่ยคือห้องนี้มันมีอะไรสักอย่างครับแล้วประตูก็เปิดตลอดนะครับปิดไม่ได้ครับแล้วทำไมมันมี พวกซากนกซากกระรอกตายเยอะมากเลยครับ
หนูหรือเปล่า
ไม่ใช่หางกระรอกหางกระรอก
หางกระรอก เนี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจอะไรวะ
ไม่ได้โดนนะกล้องเห็นนะ คืออะไร
รู้สึกว่าบีต้องอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปอยู่ข้างนอก
อะไร
แป๊บเดียว
ไม่เอา
แป๊บเดียวทำเพื่อคนดูทำเพื่อพี่หน่อยเถอะว่านิดเดียวพี่อยู่ข้างหน้าประตู
นี่ เอ้ยอะไรแล้ว วิ่งไม่ไหวนะ
ไอพี่อยู่ข้างหน้าพี่ไม่เคยทิ้งอยู่แล้ว
บีวิ่งไม่ไหวนะ
ไหวดิ
บีวิ่งไม่ไหวนะ
ตรงหน้าต่างเดียวมันเป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาวิ่ง
เดี๋ยวลื่น
หน้าต่างแล้วมันแขวนอยู่แล้ว
บีไม่ต้องวิ่งบีอยู่เฉย
มีมันตก
ไอ้เป้เทียนอยู่ไหน
เฮ้ย
อย่าทำหน้าอย่างนั้นดิ
ตลกแล้วพี่
เอาอย่างนี้บีพี่ขอแป๊บเดียวไหนๆบีก็วิ่งไม่ไหวบีอยู่แบบอยู่เฉยๆเลย เดี๋ยวพี่เอาเนี่ยเอากล้องอยู่นี้ด้วยพี่อยู่นี้ด้วยไม่ไปไหนไม่หนี
เฮ้ย
ทำไมต้องไปกลัว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไร
ชุดมึงแขวน ดูดิ เนี่ย
มึงก็ยกออกสิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เนี่ย
ยินดีพลาดจริง
เฮ้ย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 แกว่งแกว่งแกว่ง
แขวนจริงก็ยกออกไงเหี้ยมันแขวนกันแน่
ไอ้ยี่ปวดหัว
โอ้ยเหี้ยปวดหัวเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวจริงๆเอาแขวนไว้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 
กูเครียดเลยว่ะ
หยิบของเขาดิเอาไปคืนเอาไปคืนที่ไอ้
ไอ้เหี้ยนี่เป็นลูกฟุตบอลเลย
อ่ะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้น้องบีลองอยู่เดี๋ยวผมอยู่ทีหลังเลยคนเดียวเลยผมอยู่กับกล้องด้วยเอาดิแต่ตอนนี้ให้บีอยู่ก่อน
นี่บีวิ่งไม่ไหวนะ
บีไม่ต้องวิ่งบีเชื่อพี่ปะล่ะพี่
กูวิ่งไม่ไหวจริงนะ
วิ่งหนีอยู่แล้ว
มันต้องวิ่งเลยนอน
ทีละคนทีละคนทีละคน
ทีละคน อ่ะอยู่นี่พี่อยู่หน้ากล้องอ่ะเป้เป้ออกไปก่อนก็ได้
มีอะไรมากดวอลตรงนี้ก่อน เนี่ยมีอะไรกดวอลตรงนี้
อ่ะ
พี่วิ่งไม่ไหวจริงนะ
เป้ออกไปก่อนไปเดี๋ยวกูอยู่บี
ไหวไหมบีไหวไหมบีไหวเปล่า
ออกไปก่อน ไหวอยู่แล้ว
ทำไมต้องให้อยู่คนเดียววะ
ลองดูผู้หญิงกับผู้หญิงเขาอยู่ด้วยกัน เขาคุยกันได้
คุยเลยคุยไม่รู้เรื่องเลย
ลองดิแม่จ๊ะแม่จ๋า พี่บีดูแปลกๆใช่ครับเมื่อกี้ล้มด้วย
โอ้ยทำให้ล้มนะเนี่ย
แม่จ๊ะแม่จ๋า
ถ้าได้นั่งนี่หลับนะพี่ ถ้าได้นั่งนี่หลับนะ
ลองดู ลองดู ลองดู
ลองดูอะไรแบบนี้
ตอนแรกมามาดแมนตอนหลังๆกลัวแทบตายใช่ครับผมกลัว820ท่านนะต่อไปนี้ผมจะลองนะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่บีด้วยนะครับผม จะลองให้สัมผัสกับบรรยากาศตรงนี้ ที่ล้อมรอบไปด้วย อันนี้นะครับผม ชุดไทย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
โอเคเอา ทีละอย่าง
แปลกๆให้กูอยู่นั่งคนเดียว
you เติมเชื้อไฟมา
ช่วยกันอวยพรแอดบีหน่อยนะครับนะช่วยอวยพร
เติม
เติมไฟ
พี่บีช่วยอวยพรน้องบีทีนะครับนะขอ
เอาไฟกูไปไหนวะ
ไอสัตว์และกล้าถือชุดซะด้วย
คนละหนึ่งอวยพรนะครับนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคน800กว่าท่านอย่าลืม
กลัวแล้ว ว่าแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับผมกับพี่บีด้วยนะทุกท่านวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่บีนะครับผมแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
ทุกคนครับร่วมอวยพรให้พี่บีด้วยจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ เปล่านะ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอธิษฐานก่อน แล้วมา birthday เฮียตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ให้กูถือทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส
แม่อยู่ด้วยไงแม่
มึงให้กูถือทำเฮียอะไรแล้ว
นี่
ไม่ให้แม่เป็นสักขีพยานเหรอ
ใช่แม่
เอาเร็วเป่าเค้กแล้วลุยเป่าเค้ก
ไม่ยืนพูดอะไรนะดีอะมาดิ ยืนนี่พูด
โอเค
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณทุกความอวยพรนะคะให้กลับไปทุกท่านเลยนะจ๊ะ
ทุกคนคอมเมนต์สุขสันต์วันเกิดพี่บีนะกันเร็วไอ้เหี้ยไม่เหมาะเลยนะเนี่ยไม่เหมาะเลยนะเนี่ย
พี่ เอาไปไว้ไหน
เอาไฟไว้ไหน เอาไปไว้ไหน เอาไปไว้ไหน
ว่าเราลื่น
ไม่ใช่ให้เนี่ยเอาไปไว้ไหนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไม่ใช่เหี้ยนี่อันนี้เอาไปไว้ไหนเออไปข้างนอก
เหี้ยอะไรอ่ะพี่เหม็นอะไรอ่ะ เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นอะไร
ตรงชุดเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
อย่าปากพ่อย
อย่าพาพ่ออย่าปา
ไปเก็บข้างนอกก่อน
ชุดเหรอ
ถ้าลื่นอีกเรียบร้อยเลย
เฮ้ย
อะไรวะ ข้างขึ้นข้างแรงเต็มเห็นไหมข้างขึ้นข้างขึ้น เดือนเค็มเฮ้ยเดือนเต็ม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยบีไปนู่นแล้วเดี๋ยวล้ม
คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันมีเครื่องหมายบวก
เอาลุยต่อเลยดีกว่า ขอให้น้องบีมีความสุขมากๆนะครับ
ครับผม
ผมอ่านคอมเมนต์นะฮะสุขสันต์วันเกิดน้องบีจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับนี่อ่านคอมเมนต์มาเลยสุขสันต์วันเกิดนะพี่บี
ไม่เจ็บไม่ปวด
นะครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ไปแล้วฟาดเคราะห์ไป
ต่อต่อต่อ
ฟาดเคราะห์ ไปสุขสันต์วัน
Happy Birthday ด้วย Happy Birthday นะ
เกิดค่ะพี่บีขอบคุณด้วยนะฮะทุกๆคอมเมนต์เลยนะสุขสันต์วันเกิดครับพี่บี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ มาไม่ทันอีกแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อเลยทุกคน
โอ้
ขอให้พี่บีแข็งแรงสุขภาพ แข็งแรงนะครับอ่านคอมเมนต์ก่อนตอนนี้อ่านคอม
ครับ
อืม
เมนต์ก่อนลุยกันต่อนะฮะกับ จะเรียกว่าโลอะไรดีที่นี่ต้องเป็น
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
อะไร
มันมีเสียงเหมือนกำแพงเมื่อกี้ข้างในที่มีชุด เสียงตึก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 
เสียงเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้านนอกแล้วจำได้ไหมที่ว่าเสียงเหมือนทุบอะไรดังๆตึ้ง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  จำได้ไหมตอนที่เรายังไม่เปิดไลฟ์อ่ะ
เฮ้ย เฮียใบกล้วยพัดใบกล้วย
โอ้
นั่นไง
วิ่งไม่ได้เลย
นางตานี
เริ่มเจ็บแล้ว
ตายหีเฟียวเฟี้ยงหีไฟเฟี้ยงผีฟ้า
ไอ้สัส
ฟาด นึกว่าจะโจ
กูกำลังจะขึ้นไปเลยน่าจะใช่
ใช่ไหม
สูตรหวยเขาบอกสูตรหวยแม่ <coughs> พอเห็นแล้วกูก็พูดไม่ออก
ทำไมอ่ะ
พี่ไปเลยเดินเลย
มันคือของจริงพี่
พี่ต้องเดินหน้ากล้องแล้วเนี่ย
ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงเบาๆเบาๆเบาๆ
พี่ต้องเดินหน้ากล้องแล้วเนี่ยเพจใครเนี่ย อันนี้เพจใคร
เห็นเป้ไหม
อืมใช่เหรอ
เห็นเป้ไหม
เขาพี่เป้ถือกล้องให้ดู
บี บีบีถือกล้องทีให้เบียร์เดินเข้าไปบีถือกล้องทีไอ้เบียร์ถือกล้องก็ได้บีถือกล้องก็ได้ให้ไอ้เบียร์เดินเข้าไปหน่อย
พี่เป้ ไม่มีโอกาสได้ถือเลยอะ
กูถือเองคนเดียวกูสบายใจกว่า
คือ
กูถือเองคนเดียวกูสบายใจกว่า นี่ผมอยู่ อะไรในห้องน้ำไม่มีครับผม
เขาไม่พอใจว่าที่เราไปจับชุดก็2ชุดแล้วตอนนี้
ใช่ มึงให้กูถือทำไมอ่ะ
อ้าว
นี่กูอ่านคอมเมนต์ดูเนี่ย Happy Birthday พี่บีทุกคนเลย
นึกว่าจะให้บีใส่ไง
อืม
ชุดไหนว่ามาเลยบี
นี่ไม่กลัวนี่เช็คนะไม่ ใครร้อง
บี
ไม่ใช่
บีบ้าอะไรล่ะ
ตดเหรอ เนี่ย เสียงร้องอยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
ที่ประตูปิดไม่ได้
32 องศา ประตูมันเลื่อนหรือมันหายของมึงวะ
ประตูปิดไม่ได้
มันเลื่อนนี่หว่าโคตรโบราณเลย
มันเลื่อนปิดไม่ได้
เฮ้ย
เหี้ยใครไม่จะเลื่อนได้ว่าแน่นขนาดนี้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงว่ะ ว้ายว้ายว้าย
ยัง
ไม่กล้าวิ่งแล้ว
อยู่
ไม่ใช่
ยังอยู่
เ
ยังอยู่
สียง
ยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่อ่ะนางยังอยู่ที่เดิมข้างในอ่ะ
เสียงวิ่งรอบเลยไอ้เบียร์ยิบหายแล้ว
มึงอย่าแกล้งนะทั้งคู่นะอย่าแกล้งนะ
ไม่เคย
บ้าอยู่นี่
ไม่มี
เอาอย่างนี้อย่าแกล้งนะเดี๋ยวจะลองเข้ามาคนเดียวให้ดูก่อนไปเพราะฉะนั้นทุกคนแชร์สิครับ ไอ้ณัฐวุฒิไม่ใช่วันเกิดกูไอ้ย้วยมาฝาดที่ตอนนี้ วันเกิดพี่บี
ไอ้เหี้ยนั่นไงพี่ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว สักพักว่าอาบน้ำแล้ว
เมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรนะ
มันล่นเอง กวาดเสร็จแล้วงานเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว
เมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้ไม่ทำอะไรนะ
ฮะ มึงนี่ทำเลย
ไม่ทำอะไรนะ
ใช่ โอ้โห
โอ้ยเฮียไอ้สัส
แม่งไม่เดินสักทีฮะไม่เดินสักทีโอ้โหบุบเลยเฮีย ฮะ
เดี๋ยวก่อนหน้าต่าง
หน้าต่างดีๆของเขาเนี่ยหน้าต่างจะร่วงแล้วนะ
แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ
คุณแม่เขาอิทธิฤทธิ์เดชนะพี่
ขออนุญาตคุณแม่นะครับผมมาทำหน้าต่างให้นะครับ ไปทำหน้าต่างขึ้น
อ๋อมตกล่องตกล่อง
อ๋อมาตกล่อง
ตกล่อง
ไม่ตกหัก ข้างล่าง
เบียร์
ว่า
ขอหวยดิเบียร์ขอหวย
วาย
มีเลขอะไรไหมแถวนั้นน่ะ ขอหวย FC ดิ
มีแต่เลขบ้านเลขที่
700 800คนเนี่ย
แม่ครับใจเย็นนะ แม่โอ้โห
บ้านเลขที่เท่าไหร่วะ
แม่ อาบน้ำมันเหม็นมากเลย กลิ่นเค็มเชียว โอ้ยที่อะไรพี่
ไอ้เหี้ยพูดดีๆไม่ใช่
อะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้สัส ที่ไหนมีงานวัดไว้เที่ยวเปิดเบสกระเทือกระเทือนเลยนี่ฮะ อ่ะผมทำให้แล้วนะ
โอเค
โอเคนะแม่
เหมือนเดิมแล้วนะเหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมแล้วนะคุณลุงที่ดู เหมือนเดิมแล้วนะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมแล้ว
เสาตกน้ำมันด้วยสับ
ใช่เหรอ
เนี่ยตกหมดเลย
ตกน้ำมัน
อ๋อเขาว่าแล้วที่มาของความเฮี้ยน
เวลาขอเวลา
ขอโทษนะแม่ขอโทษนะ
หมดเวลาเราหมดแล้ว
โทษนะครับ เอาไปไหนอะเฮ้ย ผมมี
เฮ้ย
สัมมาคารวะนะพี่
ดูกู ดูกูใครกูใครแข็งอ่ะกูใจแข็งอ่ะ
อะไรไข้แข็ง
กูใจแข็งอ่ะกูดูอ่ะว่ามันสั่นสะเทือน จริงๆนี่กูไม่ได้กลัวแล้วนะ
ใจแข็งแข็งครับพี่
ใจแข็งดิ
อ๋อ เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับทุกเพจว่างอยู่ตอนนี้ คนเป็นผีมัดรวมหล่อแน่เป้โจ๊กเกอร์ห้อง13นะครับสนใจร่วมงานกับพวกเรา inbox มาทางเพจได้ทุกเพจเลยนะครับ วันเสาร์ location ไหนก็อย่าลืมกดติดตามรับชมนะครับวันเสาร์หน้า เราไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์มันต้องถามเยอะครับปวดฟันเดี๋ยวก็ทิ่มหน้าให้นะครับนะฝันดีราตรีสวัสดิ์
โลใหม่ตลอดเลยโลใหม่โลใหม่ตลอดเลยเสาร์หน้าก็โลใหม่
ครับผม โลใหม่
วันอาทิตย์ก็โลใหม่นะครับนะ
โลใหม่เยอะฮะตอนนี้นะครับนะช่วยกดแชร์ใครเข้ามารับชม
พรุ่งนี้ก็ลงใหม่
ก็กดแชร์ พรุ่งนี้วันอะไรวะ
พรุ่งนี้วันอะไรวะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่ะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่ พรุ่งนี้ก็โลใหม่ใช่ป่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ป่ะ เอาเฮียพัก
วันจันทร์ในชาติ
เอาเฮียหรอ
เหี้ยพากูเออ
เฮียยืนนึกอยู่นั่นแหละ
พากูเออ กูว่าไอ้เหี้ยเมื่อวานกูนึกเลยนะว่าไอ้สัตว์เมื่อวานเราถ่ายเปล่าวะ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ
ครับผม
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่บียังไงก็
ครับผม
ไปอวยพรวันเกิดใน แฟนเพจ Facebook คนเป็นผี ต่างๆได้ด้วยนะครับผม
ครับผม
นะฮะทุกคนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกๆคนนอนหลับฝันดีมีเงินใช้ตื่นมาเป็นวันที่ดีของทุกๆคนในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
รับชมเราเพื่อความบันเทิงแล้วก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับผม
ครับ
inbox สอบถามได้นะครับผม
ครับผม
วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะ
วันจะได้ไม่สุดท้ายขอโทษด้วยนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ